โซนนี้นะคะเป็นโซนของแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ พรรคสัมมาธิปไตยนะคะเน้นการสร้างความรู้นะคะ ในทุกด้านนะคะทั้งด้าน การเรียนรู้ทางด้านกสิกรรมการรักษาตนเองนะคะตามแบบแพทย์วิถีธรรมนะคะ จะอยู่ตรงนี้ทุกปีนะคะอยู่หลังสุดนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวกันค่ะแพทย์วิถีธรรมนะคะจะดูได้ว่า ปีนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาหาความรู้ได้นะคะสำหรับท่านที่ ต้องการเรียนรู้นะคะมากกว่าการมาซื้อของนะคะก็มีสิ่งที่เราจะทำให้เราได้มาเรียนรู้ที่นี่เยอะนะคะ นี่ จะมีวิทยากรนะคะมาให้ความรู้ต่างๆนะคะนี่ชาวแพทย์วิถีธรรมค่ะ